อ่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปจะไปไหนจะพาไปไหนนี่
รีวิวต้นไม้
รีวิวต้นไม้เหรอ
แต่ต่อไปไปดิ
ไป รีวิวเสื้อเหรอเอา
มัน มีเสื้ออยู่
ฮะ มันมีเสื้ออะไรอ่ะ โอ้มีเสื้อใหม่ FC โอโชโช โอโชใหญ่เลยโอโช โอ้ เสื้อใหม่เอามาดูเอามาดูเอามาดูใกล้ๆหน่อย เออ มาดู
นี่ก็เสื้อใหม่
ไหน อันนี้เสื้อใครซื้อให้นี่
ลุงฟง
ฮะ ลุงพง
แล้วก็กระเป๋าด้วย
ใส่หมดหรือยัง
มีกระเป๋าด้วย
โอ้กระเป๋าอุลตร้าแมนหุยสไปเดอร์แมน โอ้ย
อีกอันนึงรุ่นอันเก่า
รุ่นเก่าเหรอ โอ้
อันเก่ามาก
มีแต่กระเป๋าเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ไปพาไปดูต้นไม้หน่อยนี่แล้วต้นชมพู่มันกินได้หรือยัง
ได้แล้ว
หมากชมพู่มันมีหรือยัง
น่าจะมีแล้ว
ฮะ ไปลองไปชิมดูดิ
ยัง ไม่มีแน่นอน
ไป ไป
อันนี้คือ จะไปรีวิวอันไหนก่อนนะ
เอาต้นชมพู่ก่อนเลยดีกว่า กระต่ายยังมีชีวิตอยู่ไหมโอ้อันนี้มันสุสานรถนี่
ไม่
โอ้มีอะไรบ้างนี่รถนี่
แต่อันนี้มันประกอบได้
อันนี้คือรถ
ลูกยาประกอบ
อันนี้น่าจะเป็นรถไถนะนี่ ใช่ไหม รถไถนะนี่
เดี๋ยวหนูประกอบก่อน
โอ้โห โอ้รถเยอะโอ้ยประกอบได้ด้วยเหรอ โอ้ซากรถนะนี่ มันจกได้ไหมเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ไหม
ไปยังไง
ไหนลองจกให้ดูดิจกดินให้ดูหน่อยสิ โอ้ยังได้อยู่นี่เออยังไหวอยู่เนาะ
ไปล้างมือก่อน
โอ้นี่มันโคตร10 ล้อแล้วนี่ยาวขนาดนี้นี่FC
ยังเล่นได้อยู่
ยังเล่นได้อยู่เหรอ เฮ้ยรถพ่วงได้นี่แต่ยังมีชีวิตอยู่นี่ โอ
อัน้นี้เราเล่นอยู่แต่กันเราก็เล่นเลย
โอ้เอา
เดี๋ยวเราจะเอา
อันนี้คือจุดที่หนูเล่นประจำเหรอ
กระต่ายไม่มี
โอ้ห้อยหัวอย่างนี้นะ
กระต่ายไม่มี นึกว่าจะปล่อยขาก็ได้
โอ้อย่าปล่อยเลยเดี๋ยวหัวทิ่มลงมา
แต่
ไปดูที่กระต่ายยังมีชีวิตอยู่เปล่า
นี่
นอนพุงอันนั้นอยู่นี่
นี่นอนอยู่ในนี้สบายเฉิบเลย
สบายเฉิบเลยเหรออ้าวทำไมมันไม่โดดออกมานี่
ได้ มันไม่โดด
เอ้าน่าจะโดดออกมานะกระต่าย
มันขี้เกียจ
ปล่อยมันออกมามันวิ่งไหม
วิ่งแต่มันมีตัวนั้นนะมันตายแล้วอีกหนึ่งตัว
นี่นะสิ
แต่อันนี้คือจุดที่หนูปีนทุกวัน
อันนี้นะ
ใช่
หนูจะปีนตรงนี้ทุกวันเหรอโอ้ เฮ้ยหมากซีดามันสุกแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ
หนูปีนถึงแล้ว
หมากซีดามันไม่อร่อยเหรอ โอ้
นี่ต่อไป
เฮ้ยคาดไม่ถึง นี่
อะไร
อันนี้คือคาด
ไหน
ถึง <laughs> โอ้ไม่หาเลยมุก เออมันจะบาดมือเอา
มันจะบ้า
มันจะบาดมือเอา
เฮ้ย
อะไร เอ้ยทำไมชมพู่มันหล่นอ่ะ เอ้า
เมื่อกี้ไง
ทำไมมันหล่นขนาดนี้นี่
ตกเมื่อกี้นี่
เฮ้ยมันยังไม่สุกนี่มันหล่นทำไมอ่ะ
นายชิมดินะโมบอกว่าอร่อย
ชมพู่นี่อร่อยไหม
แต่มันหวาน
มันโตสุดหรือยังนี่ เอ้ยทำไมมันเด็ดง่ายอย่างเลย
อ้าวหมด หมด
เฮ้ยหวานจังเลย
หมดอีกแล้วมันมีสองตัวมันยังไม่เกิด โอ้ยหมด
หวานเจี๊ยบเลย
เฮ้ยหวานจังเลย
แม่ก็บอกหวาน
นะโมอันนี้ อันนี้ ไม่กินเหรอ
หนูกินมาหลายวันแล้ว
ฮะ
กินมาหลายวันแล้ว เฮ้ยอะ
มันพันหวานบ่นี่
เฮ้ยอันนี้มันทำได้เหมือนกันมันนี่ เฮ้ย
หวานจังเลยดูท่าทางเหมือนจะไม่อร่อย
มาแล้วนี่ก่อน เฮ้ยหุบแล้ว หุบแล้ว
ฮะ
หุบนะเอาจิ้มแล้ว
นี่คือหญ้าหุบใช่ไหม
แต่คือต้นไม้หุบ
เอาชมพู่กินโชว์หน่อยเร็ว เดี๋ยวเอาชมพู่กินโชว์ FC หน่อย ไม่งั้นไม่มีคนดูนะนี่คลิปนี้นี่
แย่มาให้น้องก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้นะ
โอ้นี่พวงนี้นี่
บอกเอาเองมันพวง
อันนี้ พวงนี้นี่
ไม่ได้แล้ว อร่อยนะเนี่ย
นี่อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยไหม
นะ
กินโชว์หน่อย
หวานครับบอกสิ
หวานครับ หวานอร่อย
หวานยังเลยเนาะ
ส่วนกระเป๋าอันใหญ่นะไม่ใช่ของหนูหรอกของพี่มน
ฮะ
ของพี่มนแต่ของพี่มนแต่หนูแย่งไปแล้ว สำหรับหน้าร้านที่จะเตะใครหนู
ซื้อใหม่ก็ได้
ซื้อมาแต่มันแพงอยู่
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ชิมไปก่อนชิมเลยไม่กินแล้ว มันแหวง มันแหวง คืออ่าง คืออ่าง
อันนี้คืออะไร
อ่าง
อ่างอาบน้ำเหรอตรงนี้นะ
ไม่ใช่
โอ้นี่ที่เพาะยุงนี่
นะ
เนี่ย น่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิกเต็มไปหมดเลยอ๋อหนูเลี้ยงยุงเหรอบ้านหนูนะ โอ้ดีนะนี่
ไม่เคย
เลี้ยงไว้เยอะไหมเอาไว้ทำอะไรเลี้ยงยุงนี่เอาไว้มันกัดตัวเองบ่
ไม่ใช่
ไม่เลี้ยงนะ
อ๋อ
แต่มันเข้าอยู่เอง
เฮ้ยไปตรงนี้ตรงนี้มา
เฮ้ยมันวางไข่เลย
เนี่ยมานี่มานี่เร็ว
หมดแล้วตรงเนี้ย
นี่ มันไม่มีแล้วมดนะ
หนูเหยียบมันไปแล้ว
อ้าวพนมมือพนมมือพนมมือ เออมะเขือมันกำลังเทศอยู่
อีกแล้ว
เออ
มุกเดิม มุกเดิมมุกเดิมไม่ไหว ปาเสือลุงครับ
เฮ้ยนี่มันดอกอะไรนี่ เฮ้ย มาดูมาดู น้องนโมมาดู นี่มันดอกอะไรนี่สวยนี่
เด็ดมาก่อนเดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้เธอ
นี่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 ดูดูดูเอาหูมา
กระเทย
ดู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 ปล่อยเออสวยนี่ห้ามเอาออกห้ามเอาออกเอาไว้อย่างนี้แหละ ไม่มันสวยแล้ว
ทำไมไม่ได้เสียง ทิ้งไปแกล้งทิ้ง
เอา
ใส่เกิบอะไรไม่ถือข้างนะ
มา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 ถ่ายต้นอะไรนี่
มาผลักโกโดนมดกัด
มาเร็ว มาถ่ายอะไรตรงนี้เนี่ยอุ้ย ละมุดมันสุกหรือยังนี่
ก็จับดูไม่ได้จับแล้วใช่
วันนั้นเห็นกินอยู่อันไหนอ่ะ ต้นนี้เหรอ เฮ้ย
น่าจะเป็นหมากไหมเนี่ย ทุเรียนนะ
อันนี้ละมุดนะ เฮ้ยลำไยหรือเปล่านี่ดูท่าทางเหมือนลำไยนะ
ไม่ใช่ละมุดละมุด
ละมุดเหรอ
ใช่ลำไยมันเล็กมาก
อ๋อลำไยมันจะเล็กมาก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้นทุเรียน
ทุเรียนนี่คือเมื่อไหร่มันจะได้กินน่ะ
5 ล้านปี
5 ล้านปีเลยเหรอทำไมมันนานจังเลย
ใช่ หนูจะลงอันนี้ให้ดู
ลงอะไร
มาทางบอก
ตรงไหนอีกไปดู ไปดูอะไร
ไปมันน่าจะมีม่วงอยู่
มีอะไรนะ
ม่วง
มีง่วง
ง่วงช้าง
ไปดูไอ้นี่ดีกว่าไอ้โน่นน่ะต้นลิ้นมะพร้าวน่ะ
ลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี้ไม่ใช่ลิ้นมะพร้าวเนาะ
ใช่ ส่งหนูบอก
มันสุกหรือยัง
น่าจะ สุกแล้ว
มันน่าใช่ไหมมันน่าจะใช่ไหมเฮ้ยมันดูมันเกินสุกแล้วนี่
โอเค
นี่นะ
ชิมดู
เฮ้ยมันดำหมดแล้วนี่ปิดปีแล้วนี่ โอ้
ไม่ได้กินนาน
ลองมาชิมให้ดูหน่อยสินะ
มันเปรี้ยวๆ
เอาลูกไหนเดี๋ยวจะหยิบให้ดูโอ้ยลูกนู้นน่ะสุกแล้วนะ
โอเคหยิบมาเลย
โอ้โหลูกนู้นสุกเลยมันสูงมากเลยนะเอาไงดี
เอาก็ปิดต้นไม้
ต่อยลงมาดีไหม อ่ะลูกนี้ก็ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ
พี่มอนนั่งจักรยานหนูทำไมเลยหนูนั่งเอง
อันนี้นี่ลูกนี้นี่โอ้ลูกนี้ใหญ่เลยนี่ อ่ะลูกอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอา
ฮะ
เดี๋ยวผมจะลองชิมนะ FC
ชิมดูครับ
อือ อือ
โอเค
อือ
แต่ตอนนั้นหนูคิดว่าต้นลิ้นจี่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ก็เป็นต้นนี้ ไม้ลิ้นจี่ลิ้นจี่ มีมะม่วงสุกด้วยไปเก็บได้นะ
เรื่องอะไรเดี๋ยว
โอ้ย ไป
เสียงดังไปเปิดมันนะ
มาทางนี้ เป็นไง
เปรี้ยวมากเลย
มาทางนี้
เฮ้ย ต้นอะไรเนี่ยมันทำไมไม่มีลูก
นะนี่ต้นนี้เหรอ
เออ
มะละกอ
ไม่ใช่ อันนี้มันต้น
ลิ้นจี่
อาจจะเป็นต้นมะม่วงหรือเปล่านี่
ลิ้นจี่นะดู
เนี่ยนะเนี่ยนะ
ไม่ยังไม่ออกลูกเลย
ทำไมอ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ อันนี้มันคือแตงอะไร
ไม่รู้ แตงกวา
กี่ลูก
สองอัน
มันก็เลยกลายเป็นแตงกวา ถ้าลูกเดียวมันจะเป็นแตงหนึ่งลูก
แตงขี้
อันนี้คือแตงไทย
ไทย ปกติภาษามันจะเป็นแตงกวา
โอ้ เอา <laughs> สรุปยังไงเนี่ยตอนบ่ายจะให้ลุงนายมารับไหม
มาสบายมาก
ฮะ โอ้